สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดถึงไขมันช่องท้อง ไขมันตัวร้ายที่หลายๆคนมองข้ามนะครับวันนี้อยากจะมาพูดให้ฟังนะฮะว่าไขมันช่องท้องเนี่ยนะครับหลายๆคนจะประสบปัญหานี้มากๆเลยโดยเฉพาะคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับเริ่มมีไขมันสะสมที่ช่องท้องมากกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเพศชายไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงก็ตามนะครับเภสัชพี่โหน่งเองต้องระมัดระวังเรื่องนี้มากๆเลยนะฮะกลัวมากๆนะครับว่าตัวเองจะลงพุงไม่ใช่เพราะกลัวเรื่องหน้าตาหรือว่ากลัวว่ารูปร่างจะไม่ดีนะครับแต่เราห่วงเรื่องโรคที่จะตามมาจากไขมันช่องท้องมากๆเมื่อไหร่ที่เรามีไขมันช่องท้องเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะจะมีอัตราเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่ไขมันบริเวณช่องท้องจะแตกออกไปกลายเป็นกรดไขมันนะครับกระจายไปทั่วร่างกายและกระจายไปในกระแสเลือดด้วยและสิ่งที่จะเกิดผลตามมาเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีไขมันช่องท้องเพิ่มขึ้นเราจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้นะครับอันดับแรกก็คือโรคเบาหวานเขาบอกว่าคนที่มีไขมันช่องท้องเยอะๆความเสี่ยงจะเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นเลยเพราะว่าตับอ่อนซึ่งหลั่งอินซูลินออกมาและนำน้ำตาลไปใช้ปรากฏว่าเซลล์มันดื้อนะครับไม่สามารถเอาน้ำตาลไปใช้ได้เพราะงั้นน้ำตาลในเลือดก็เลยไม่ลดลงก็เลยเป็นเบาหวานตามมาได้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สามารถลดไขมันในช่องท้องได้จะเป็นประโยชน์มากๆโดยเฉพาะไขมันที่เกิดในผู้ใหญ่นะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความเสี่ยงข้อสองก็คือความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นใครที่มีไขมันช่องท้องเพิ่มขึ้นความเสี่ยงในการเป็นความดันสูงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยรวมทั้งข้อสามมีโอกาสเป็นไขมันพอกตับเพิ่มขึ้นแล้วก็สี่มีโอกาสเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับข้อที่ห้ามีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้นข้อที่หกมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นมากกว่าคนปกติที่ไม่ค่อยมีไขมันช่องท้องและข้อที่เจ็ดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดสูงเพิ่มขึ้นและข้อที่แปดเนี่ยนะครับจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งสองประเภทเพิ่มขึ้นมะเร็งชนิดแรกก็คือมะเร็งเต้านมนั่นเองและมะเร็งชนิดที่สองก็คือมะเร็งลำไส้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับใครที่มีปัญหาที่เป็นมะเร็งสองประเภทนี้หรือกลัวที่จะเป็นมะเร็งสองประเภทนี้แนะนำอย่างยิ่งนะครับลดน้ำหนักลดไขมันช่องท้องนะครับความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ก็จะลดลงดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับเพราะความอ้วนน้ำหนักเกินไขมันช่องท้องไม่ได้สร้างประโยชน์เลยนะครับเรามาลดไขมันกันนะครับและใครต้องการปรึกษาส่วนตัวนะครับที่มีไขมันช่องท้องน้ำหนักเกินมากจนเกินไปนะฮะแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอด fit เลยเก้าและทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับสุขภาพเราจะได้ดูดีขึ้นนะครับแต่งตัวก็จะได้ดูมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ